ในรายการยังไงไหนเล่า อี พี ศูนย์จุดแปด ก้อยนัตตี้ดรีมได้สัมภาษณ์แต้ว ณฐพร ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าในทีวีเราอาจดูเป็นคนหวานหวานเรียบร้อยแต่นอกจอเราเป็นคนแมนแมนเป็นคนเที่ยวเราเล่นละครคนจะวางเราเป็นนางเอกจำเราจาก character แต่เราก็ไปเที่ยวเราก็อยากเต้นเพลงมาก็เต้นได้เลยส่วนเรื่องหัวใจที่เพิ่งจบไปกับแฟนเก่า ต้นอาชว์ที่คบกันมา สิบห้า ปี แต่ตัดสินใจเลิกกันเป็นเพราะจุดที่เรารู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเพื่อนไปแล้วอะไรอย่างนี้ เราเลยรู้สึกว่าแบบถ้าจะเป็นเพื่อนขนาดนี้ มันก็ต้องเป็นเพื่อนเวลาคนมาจีบเราก็จะเก๊กๆคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนที่ผ่านมาแต้วมีแฟนมาแล้วสองคน ต้นอาชไฮโซณัย สเปคตอนนี้ไม่มีชอบที่ตัวตนของคนคนนั้นเลยชอบคนอารมณ์ดีดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย เรื่องแต่งงานยังไม่มี plan เลยเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็ต้องค่อยๆ เมื่อถามว่าเวลาแต้วเรียกคนรักจะเรียกว่าอะไร สาวแต้วก็บอกว่าที่รักอยู่กับแฟนไม่งี่เง่าเป็นคนมีเหตุผลมากๆเป็นคนขี้หึงนิดหน่อยส่วนกระแสลบนั้นคนเขาอาจจะเข้าใจผิดจากข่าวเราแคร์คนรอบตัวเรามากกว่าเราตัดสินใจดีแล้ว